ท่านผู้ชมครับ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับ แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้แล้วตอนนั้น อันนี้จะลองวิธีวิธีการหนึ่งก็คือเราจะต้องเอา สารชีวพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะ เป็นทำลายเชื้อราหรือว่าสาร เคมีหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ในรากครับ ไม่รู้ว่าระบบรากมีปัญหาไหม อันนี้คือ เราก็ เปิดนะครับ ที่เป็นราก ไม่แน่ใจตรงนี้มันติดเชื้อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมีการราดในส่วนที่เป็น สารชีวพันธุ์นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะราด เราก็จะราดในส่วนที่เป็นโคนตรงนี้ให้มันไหล ลงตามรากนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะถ่าย นะครับ เราใส่ชามชีวพันธุ์ที่เราฉีดยานี่แหละครับ นะที่เราเตรียมไว้ เราทำการผสมอะไรเสร็จสรรพแล้วนะครับท่านผู้ชม ราดเลย เราไม่รู้ว่ามันติดเชื้อหรือว่าอะไร ราดให้หมดเลย แล้วเราจะดูว่าอีกประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะรอดหรือจะตายนะครับ นะถ้ายาแรงก็คือตาย แต่ดูไม่น่าจะแรงนะครับ นะเดี๋ยวเรารอลุ้นว่า สัปดาห์หน้าต้นมันจะดีขึ้นไหมแต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องหาวิธีการอื่นหรือว่า มีการราด ตัวยาอื่นๆหรือไม่ก็จะใช้สารตัวนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าอีกสองสามรอบ ดูว่าถ้ามันอาการดีขึ้นก็ใช้ต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับกดติดตามในคลิปนี้ด้วยนะครับ